เลขที่ออก 999997 รางวัลที่ 1 งวดนี้สร้างความตกใจให้หลายคนที่เจอแล้วแบบว่า เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะฉันถูกแดกอีกแล้วไม่นะไม่ แต่จริงๆแล้วนะครับมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นเท่ากับตัวเลขตัวอื่น และจริงๆมันอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่มันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เราต้องจดจำเลยละครับ แล้วทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นล่ะครับ ดูให้จบคลิปนะครับ สวัสดีครับผมพลครับและนี่คือ SaySci ครับวันนี้ครับลอตเตอรี่ออกรางวัลที่ 1 เป็นตัวเลขที่หลายๆคนให้ความสนใจก็คือ 999997แหละครับไอตัวเลขตรงนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมมันว้าวขนาดนี้มันน่าตกใจมากเลย แต่ความน่าจะเป็นนะครับคณิตศาสตร์ก็บอกได้ว่าเลขตัวนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมีโอกาสเท่ากับตัวเลขตัวอื่นที่จะออกนะครับความน่าจะเป็นนะครับสามารถคำนวณได้นะครับก็คือเอาจำนวนของเหตุการณ์ที่เราสนใจและมันสามารถเกิดขึ้นได้เนี่ยหารด้วยจำนวนของเหตุการณ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นทั้งหมดเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราเนี่ยมีโอกาสที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขใดก็ตามนะฮะอยู่ที่โอกาสที่มันจะถูกก็คือ 1 รางวัลจาก 1 ล้านตัวเลขนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะได้ว่าเป็น 1 ในล้าน แต่นั่นคือรางวัลที่ 1 ครับ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวเลข 1 2 3 4 5 6 ตัวเลข 999997 ที่วันนี้ออก หรือตัวเลขอะไรก็ตามแม้กระทั่ง 1 1 1 1 1 1 5 5 5 5 5 5 ที่เป็นตัวเลขเดียวกันหมดเลยเนี่ยก็มีโอกาสเกิดเท่าเท่ากันแหละครับ และในเรื่องของความน่าจะเป็นเนี่ยนอกจากเอามาคำนวณหารางวัลที่ 1 ได้แล้วนะครับเรายังสามารถนำมาคำนวณหารางวัลอื่น ๆ ได้อีกแหละครับ อย่างเช่นนะครับในรางวัลที่ 4 นะครับผมที่จะมีทั้งหมด 50 รางวัลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอกาสที่ไอ้เลข 999997 หรือตัวเลขตัวไหนก็ตามที่มันจะไปอยู่ในนี้นะครับก็จะอยู่ที่ 50 หารด้วย 1 ล้านนั่นเองเลยครับหรือถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 0.005% เลยครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับมันไม่ใช่เรื่องที่ผมตกใจอะไรเลยแต่ทั้งเพจที่ชื่อว่าเพจคณิตศาสตร์อย่างที่ควรจะเป็นเพจโคตรดีอย่าลืมไปกดไลค์ให้เขานะฮะเพจนี้นะครับได้ออกมาบอกนะครับว่าไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ยเราอาจจะเป็นเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าอะไรครับจากการคำนวณแบบเดียวกันกับที่ผมพูดมาแล้วนะครับโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ที่เลขรางวัลที่1เนี่ยซ้ำกัน 5 ตัวนะครับมีถึงเอา 10นะครับเอาคูณ 9 แล้วก็คูณ 6 หารด้วยล้าน คิดออกมาแล้วนะครับพูดสรุปให้ง่ายๆเลยนะครับก็คือมีโอกาสเกิดขึ้นโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยใน 1 งวดนะครับที่จะเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยในทุกๆ 5,556 งวดละครับโดยเฉลี่ยนะฮะเพจยังได้บอกนะครับว่า 1 ปีมีหวย 24 งวด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าโดยเฉลี่ยแล้วนะฮะจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกเนี่ยอีกครั้งเนี่ยก็โดยเฉลี่ยอยู่ที่ 232 ปีแหละครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสถูกเลย ผมเห็นแล้วว่ามีหลาย ๆ คนถูก เพราะฉะนั้นแล้วครับสรุปง่าย ๆ ครับ ในทุก ๆ หมายเลขที่เราซื้อลอตเตอรี่ 1 ใบมีโอกาสเท่ากันที่จะถูก ไม่ว่าจะเป็นเลขสวยเลขเรียงกัน หรือเลขที่มันมั่วๆกันไปมา ก็มีโอกาสเท่าๆกันนั่นเองแหละครับ และนี่คือคณิตศาสตร์แหละครับผมและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับพวกเรากลมๆข้างล่างนี้แล้วดู 2 คลิปนี้ครับ คลิปบนคือ playlist ที่เราพูดเรื่องราววิทยาศาสตร์ในเรื่องที่เป็น trending และคลิปล่างครับคือคลิปที่ YouTube คิดว่าคุณควรดูจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมดูนะครับสำหรับวันนี้ผมพลจาก SaySci ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ